ใครที่กำลังมองหาประตูบ้านสวยๆ มาดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ อภิชาติคาไม้แพร่ครับ วันนี้พี่หอยจะมารีวิวงานชุดนี้ให้ชมนะครับ เป็นประตูไม้สักกระจกนิรภัยนะฮะ ชุดประกอบสำเร็จรูปจากโรงงานเลยนะฮะ ทำสีติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ กุญแจตัวล็อกพร้อมมือจับนะครับ เดี๋ยวพี่หอยเปิดให้ดูนะฮะ ชุดนี้จะสามารถเปิดออกข้างนอกบ้านได้นะครับ ได้หน้ากว้างแบบนี้นะฮะ บานคู่กลาง เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง สอง เมตรนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถทำบานใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เปิดเข้าข้างในได้ด้วยครับ เก๋ๆเลยครับ เป็นบานสวิงนะครับ เปิดหน้ากว้างสวยมากเลยนะฮะ กระจกนิรภัยทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ บานคู่กลางใช้ขนาด สี่สิบสอง ร้อยแปด เซนติเมตรนะฮะ เป็นแตงโมเล็กนะครับ ประกบคู่ก็จะเป็นทรงกลมนะฮะ สวยมากเลยนะครับ ทดสอบกุญแจตัวล็อกใช้งานได้ดีเลยนะครับ ท่านที่กำลังสร้างบ้านรีโนเวทบ้านนะครับ มองหาประตูไม้สักสวยๆนะฮะ มาเยี่ยมชมที่ร้านเราได้นะครับ อภิชาติค้าไม้แพร่ตั้งอยู่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หน้าร้านพร้อมให้บริการนะครับ ประตูไม้สักกระจกนิรภัยงานไม้สักทุกชนิดเครื่องเรือนไม้สักนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักด้วยนะครับ ส่วนนี้เราตั้งโชว์ไว้นะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบได้นะครับ สามารถออกแบบประตูของคุณได้ ส่งแบบมาให้เรา เรายินดีรับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะครับ คุณต้องการแบบไหน เฉดสีไหน บอกเราครับ กระจกนิรภัยมาเลือกที่ร้านได้นะครับ มีให้เลือกหลายลายนะฮะ หลายเฉด หลายเฉดสีมากเลย เดี๋ยวพี่หอยพาไปดูช่องแสงด้านในกัน อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ หมายถึงว่าด้านนอกตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้ามองมุมมองภายในตัวบ้านน่ะ ช่องแสงจะสวยขนาดไหน นี่ครับ ช่องแสงภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานข้างนะคะ ซึ่งใช้กระจกนิรภัยขนาด ยี่สิบห้า ร้อยหกสิบสองจุดห้า เซนติเมตร สีทองรังทองเหลืองแท้นะฮะ เราก็รับประกันการเกิดสนิมตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่องแสงบานคู่กลางนะครับ สวยครับ ออกสีทองนะครับ กระจกนิรภัยก็นอกจากจะสวยหรูแล้วยังรักษาอุณหภูมิภายในบ้านด้วยนะครับ ป้องกันความร้อนจากภายนอกได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ช่องแสงด้านบนครับสวยด้วย ขนาด ห้าสิบสอง ร้อยหกสิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แตงโมใหญ่เลย อย่าลืมนะครับ สร้างบ้านรีโนเวทบ้านมองหาประตูไม้สักสวยๆนะครับ ติดต่อร้านอภิชาติคาไม้แพร่หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่นำบัตรหน้าจอได้เลยนะครับ รับปรึกษาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับประตูไม้สักกระจกนิรภัยทุกแบบทุกขนาดนะครับ มีบริการจัดส่งถึงหน้างานทุกพื้นที่ทั่วประเทศด้วยนะครับ อภิชาติค้าไม้แพร่ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ